Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion.
สวัสดีค่ะ นี่คือวิดีโอขนาด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะคะ ที่บันทึกด้วย Vivo V สิบสาม ห้า จี นะคะ สมาร์ทโฟนกล้องหน้าคู่สุดโหดต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ที่มาพร้อมกับความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกด้วย แปด ล้านพิกเซล Ultra Wide นะคะ แต่ก่อนที่นาวจะมาแบไต๋เรื่องกล้องเนี่ย เดี๋ยวนาวจะมาพูดเรื่องดีไซน์กันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะที่นาวได้มารีวิวในวันนี้เนี่ยชื่อว่าสี Sunshine Gold นะคะ จะเป็นสีแบบออกโกโก้ทองทอง และความสนุกของเขานะคะ ก็คือฝาหลังเนี่ยเป็นกระจกที่มีนวัตกรรมเรียกว่า Color-Changing Glass นะคะ หรือว่ากระจกที่สามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ปกตินะคะ สีที่นาวมาเนี่ยก็คือ Sunshine Gold ใช่ไหมคะควรจะเป็นสีทอง แต่บางมุมที่เราหันองศาเปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นสีเขียว turquoise ค่ะ แต่ที่เราเห็นตอนนี้นะคะ เป็นสีเขียว turquoise ทั้งแผ่นหลังเลยนะคะ ที่กระจกฝาหลังเป็นสีเขียว turquoise ทั้งแผ่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาโดนแสง ยู วี หรือว่าแดดนะคะทำให้กระจกเขาได้เปลี่ยนสีไปเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ ดี ไอ วาย Box Set ที่ทาง vivo ให้แบไต๋มาลองเล่นรีวิวดูนะคะ จะเป็นการแผ่นไม้ที่ทำให้ปิดแสงนะคะ แล้วก็มีช่องแสงที่ทำให้แสงแดดหรือว่าแสง ยู วี เนี่ยลอดเข้ามานะคะ ปิดไปแป๊บดึงนะคะ ด้วยความที่แดดประเทศไทยนี่แรงมาก หนึ่ง สอง ปรุง นี่เห็นจางๆนะ เห็นจางๆ เพราะเราปิดแป๊บเดียวเอง แต่เดี๋ยวในสตูนะคะ เราจะไปเล่นแบบละเอียดให้ดูอีกทีค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ บอกเลยว่าสีที่จะทำแบบนี้ได้มีแค่ Sunshine Gold เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบสีเข้มๆนะคะ เรียบหรูแต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมนะคะ ทาง vivo เขาก็มีอีกสีหนึ่งให้เลือกค่ะ คือสีดำ Stardust Black นะคะ แล้วก็มาดูที่ส่วนของขอบเครื่องนะคะ หรือว่าเฟรมเครื่องตรงนี้นะคะ เป็นอลูมิเนียมค่ะ มีความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเก้า มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ส่วนน้ำหนักเครื่องเนี่ยทาง Official เขียนไว้ว่าหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมนะคะ ภาพรวมนะคะก็ถือว่าสวยดีค่ะ ให้สมาร์ทโฟนฝั่ง Android เนี่ยมีดีไซน์แบบ boxy บ้างจะได้ไม่จำเจนะคะ กลับมาที่พระเอกของเรากันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกล้องหน้าคู่สุดโหดที่บอกไว้ตอนต้นคลิปนะคะ เขาให้มา สอง เลนส์ค่ะ เลนส์หลักนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ ค่ะ แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งนะคะ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสองแปด เป็น Ultra Wide นะคะ แล้วก็มุมรับภาพ หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ ที่มาพร้อมกับ ไอ เอส โอ Cell นะคะ สามจุดศูนย์ หรือว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ Pixel Isolation ค่ะ ที่จะทำให้ภาพถ่ายของเรานะคะ สีชัดขึ้นสมจริงขึ้น เก็บรายละเอียดได้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวนาวภาพตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไง อย่างตอนถ่ายนะคะ เขาก็มีระบบ เอ ไอ Eye Auto Focus นะคะ ที่จะคอยจับตาเราค่ะ เพื่อกันเหนียวไม่ให้ถ่ายภาพออกมาแล้วหน้าเราเบลอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพที่ถ่ายไปแล้วนะคะ มายืนยันว่ากล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยเก็บรายละเอียดได้คมชัดขนาดไหนนะคะ เราจะซูมเข้าไปเลยค่ะ โอ้โห นี่ไงคะ เจ้าตัวเส้นผมเจ้าปัญหาที่ปลิวว่อนก็ยังเห็นนะคะ แล้วก็ตัวรายละเอียดต่างๆ ทั้งรูขุมขนก็เห็นชัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง edit ภาพนะคะ เพื่อที่จะกดไปที่ adjust แล้วก็จะลองเร่งแสงเพิ่มแสงลดแสงดูนะคะ ว่ายังเห็นรายละเอียดอยู่หรือเปล่า เร่งจนสุด ก็ยังเห็นรายละเอียดเส้นผม เห็นดอกไม้ เห็นตา เห็นปาก เขาคงยังครบอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าลดจนสุด ก็ยังเห็นดอกไม้ เห็นรูปร่าง ก็ถือว่าภาพนะคะ มีรายละเอียดที่ครบถ้วนแล้วก็คมชัดนั่นเองค่ะ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะคะ ก็ความละเอียดจะ drop ลงมาหน่อยค่ะ เพราะเขามีความละเอียดเพียงแค่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าเวลาที่เราจะเซลฟี่กับเพื่อนเป็นแบบหมู่คณะนะคะ เราจะไม่ต้องคนข้างหน้าเนี่ยหน้าใหญ่หรือว่าเห็นแค่ครึ่งหน้าต่อไปนะคะ นาวเคยเนี่ยหกคนเองนะคะในเฟรมสุดมือแล้วค่ะทุกคน แต่คนถ่ายเนี่ยเห็นแค่ครึ่งหน้าบนขึ้นไปค่ะ แต่ตัวนี้นะคะ สามารถเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบได้ครบองค์ประชุมเลยค่ะ แต่ใครจะรอดไม่รอดบ้างก็อยู่ที่ว่าเป็นโซเชียลของใครนะคะ และเมื่อพูดถึง vivo นะคะ ฟีเจอร์ที่ขึ้นชื่อของการเป็นสมาร์ทโฟนสาย beauty ก็ยังอยู่ครบค่ะ มีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้เยอะมาก บอกเลยนะคะว่าไม่เบื่อง่ายๆ แน่ๆนะคะ กับการเซลฟี่ และนาวก็มีการยกตัวอย่างฟิลเตอร์ที่ชอบมาแนะนำด้วยนะคะ อันแรกเลยนะคะเป็น Warm ค่ะ ตัวนี้ใส่แสง ambient ลอดหน้าต่างให้เราได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อแสงของจริงเลยค่ะ อันต่อมา Rainbow เสกแสง flare แบบ cool ๆนะคะทำให้ภาพดูเก๋ขึ้นได้ค่ะ Green Orange นะคะ อันนี้ออกแนวภาพแบบเท่ๆ เข้มๆ กำหนดได้ด้วยนะคะ ว่าจะให้แสงฝั่งไหนมากกว่ากันค่ะ แล้วก็ Soft Focus นะคะ ที่จะให้ภาพฟุ้งๆ แบบชวนฝัน และการถ่ายเซลฟี่ในตอนกลางคืน หรือว่าที่แสงน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่ามี Dual Tone Spotlight นะคะ แฟลชทั้งสองข้างซ้ายขวาบริเวณกล้องหน้าเนี่ย ให้อารมณ์คล้ายๆไฟสตูดิโอช่วยให้ภาพถ่ายมีสีโทนเย็น เป็นธรรมชาติ หรือว่าจะอบอุ่นก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถปรับแต่งใบหน้าของเราให้สวยด้วย เอ ไอ Face Beauty นะคะ ที่จะประมวลฐานข้อมูลจากใบหน้าหลายล้านคน เพื่อให้เราปรับสัดส่วนใบหน้าได้ออกมา perfect ที่สุดค่ะ ตั้งแต่หน้าเรียว ตาโต แก้มเรียว จมูกเรียว และยังมีฟีเจอร์ไกด์ท่าทางให้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านการถ่ายวิดีโอนะคะ ก็ถ่ายได้มากที่สุด โฟร์ เค สามสิบ เฟรมค่ะ เหมือนที่ให้เห็นในตัวอย่างตอนเปิดคลิปเลยค่ะ แถม Dual Tone Spotlight นะคะ ยังใช้งานในโหมดวิดีโอได้ด้วยเหมือนกันนะ ถือว่าตอบโจทย์ Content Creator ใช้ถ่าย Vlog ได้เลย แต่ถ้าจะให้นาวแนะนำจริงๆนะคะ ปรับลงมาเหลือที่ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็ได้นะคะ จะได้ถ่ายได้นานๆ ไม่เปลืองแบตค่ะ หรือถ้าต้องการวิดีโอแบบเท่ๆนะคะ ก็ยังมีโหมด Dual View ค่ะ เป็นการถ่ายวิดีโอพร้อมกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังค่ะ แล้วก็ยังมี Double Exposure นะคะ ถ่ายภาพซ้อนที่กำลังคูลๆในตอนนี้เลย กล้องหน้าไปแล้วนะคะ ถัดไปก็ไปดูกล้องหลังกันบ้างค่ะ Vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี เนี่ยให้กล้องหลังมาทั้งสิ้น สาม ตัวเลยนะคะ ตัวแรกเป็นกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปดเก้า ค่ะ กล้องต่อมานะคะเป็นเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง ค่ะ และเลนส์ตัวสุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าต้องเป็น macro ค่ะ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ นะคะ ซึ่งภาพรวมของทุกกล้องเนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีของสมาร์ทโฟนฝั่ง Android ค่ะ ให้สีสันอิ่ม ความคมชัดและรายละเอียดภาพเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีมากเลยค่ะ แต่ที่เด่นขึ้นก็คือการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ที่แยกคนกับฉากหลังได้เนียนตาขึ้น หรือในชื่อเฉพาะว่า Bokeh Flare Portrait นะคะ ส่วนทางด้านภาพถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยก็เก็บแสงได้เก่งขึ้นค่ะ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ คือรายละเอียดภาพจะหายไปพอสมควรถ้าหากเราซูมดูค่ะ จริง ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในสตูดิโอแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาทดสอบกระจกฝาหลังที่นาวบอกไปตอนอยู่ข้างนอกว่า เขาเป็นกระจกแบบ Color Changing Glass นะคะ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ เมื่อโดนแสงแดดหรือแสง ยู วี ค่ะ เครื่องที่นาวได้มารีวิวนะคะ ตอนนี้จะเห็นชัดเลยว่าเป็นสี Sunshine Gold นะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เขาจะเป็นสีเขียว turquoise แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาทดสอบนะคะ อุปกรณ์ที่เรามีนั่นก็คือ หนึ่ง จึงๆ ไฟฉายขยายส่วน ไฟฉาย ยู วี ค่ะ แล้วก็มีตัวอักษรน่ารักนะคะ ที่ทาง vivo เนี่ยให้เรามาทดลองเล่นกับกระจกฝาหลังครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวนาวจะลองเอาตัวอักษรมาเรียงกันนะคะ I love you หนึ่งสเต็ปน่ารักกรุบกริบพร้อมหน้ายิ้ม นี่นะคะ เราวางไว้แบบนี้เพื่อที่จะมีส่วนที่ปิดฝาหลังไว้นะคะ แบบไม่โดนแสง ยู วี แล้วเราก็ส่องไปเลย อุ้ยแค่นี้ก็ขึ้นแล้วเห็นไหม จากสีโกนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว turquoise ขึ้นมาเลย และลองเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ น่ารักกรุบมาก เห็นไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวผ่านไปสักพักเนี่ย เดี๋ยวสีเขาก็จะกลับมาเท่ากันเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดไม่โดนแสงที่แรงเกินไป มาดูเรื่องหน้าจอกันบ้างดีกว่าค่ะ หน้าจอของ Vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะคะ เป็นหน้าจอ AMOLED ค่ะ ขนาด หกจุดสี่สี่ นิ้วนะคะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะคะ สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เวลาไถโซเชียลดูวิดีโอเนี่ย ก็จะนุ่มๆ ลื่นๆ นะคะ ไม่มีติดเลยในส่วนของ Netflix นะคะ ได้มาตรฐาน ดี อาร์ เอ็ม ที่ แอล วัน ค่ะ ความละเอียดสูงสุดที่ Full เอช ดี นะคะ ในเรื่องของการปลดล็อกหน้าจอนะคะ ก็รองรับทั้งสแกนลายนิ้วมือแล้วก็สแกนใบหน้าค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ นี่รวดเร็ว แล้วก็ปึ้ง เรียบร้อย ส่วนแบตเตอรี่นะคะให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ รองรับ fast charge กำลังไฟ สี่สิบสี่ วัตต์แบบ dynamic นะคะ ป้องกันแบตเสื่อม และไม่ให้แบตเตอรี่ร้อนเกินไปค่ะ พร้อมยังชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ภายใน สามสิบ นาที จากการทดลองในแลบของทาง vivo ค่ะ มากันที่เรื่องของสเปคกันบ้างค่ะ Vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี ใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้า จี ใช้เทคโนโลยีชิปเซ็ต หก นาโนเมตร มีความเสถียรมากขึ้น ทำให้การใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อมโหมดประหยัดพลังงาน ช่วยให้ใช้งานได้ยาวนานกว่าที่เคยค่ะ ให้แรมมาที่ สิบสอง กิกะไบต์ พร้อมความสามารถของ Extended RAM หรือการขยายแรมด้วยหน่วยความจำภายในที่ยังไม่ได้ใช้อีก สี่ กิกะไบต์ค่ะ ช่วยให้เปิดแอปเบื้องหลังค้างได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า แอป พร้อมยังรองรับ ห้า จี แบบ Dual Mode ทั้ง เอส เอ เอ็น เอส เอ และ วี โอ เอ็น อาร์ ค่ะ ให้รอมมาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แถมยังสามารถใส่นาโนซิมได้ สอง ซิมด้วยนะคะ เราได้ทำการทดสอบผ่าน ทรี ดี Mark ในโหมด Wildlife Stress Test นะคะ จำลองว่าหากเล่นเกมนานๆเนี่ยจะส่งผลกระทบอะไรกับการเล่นหรือเปล่า ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ต้องบอกเลยว่าดีค่ะ เพราะได้เปอร์เซ็นต์ค่าความคงที่ของการใช้งานอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนลูปดีที่สุดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบสอง ส่วนคะแนนลูปน้อยที่สุดนะคะอยู่ที่ สองพันสามร้อยหนึ่ง คะแนนค่ะ สลับไปดูการ test บน Geekbench ห้า กันบ้างนะคะ สำหรับ Single Core อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนน ในขณะที่ Multi Core ได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะ ภาพรวมของการนำไปเล่นเกมเนี่ยต้องบอกว่าหายห่วงเลยค่ะ เกมแห่งยุคทั้งหลายอย่าง อาร์ โอ วี Pokemon Unite ทำได้ดีเลยค่ะ frame rate เสถียร มีตกบ้างเมื่อต้องเจอกับเอฟเฟกต์แบบอลังการนะคะ ส่วนเกม test สเปคมือถือแห่งยุคอย่าง Genshin Impact นะคะ ปรับสูงสุดก็เล่นได้นะคะ แต่เพื่อความมันอย่างต่อเนื่องเนี่ยทางเราก็แนะนำให้ปรับ low ค่ะ เพื่อจะเล่นได้ยาวๆด้วย frame rate ที่เสถียร แต่ถ้าอยากทำให้ประสบการณ์เล่นเกมดื่มด่ำเข้าไปอีกนะคะ ก็ยังมีฟีเจอร์ Ultra Game Mode ค่ะ ปรับให้การเล่นเกมมีประสิทธิภาพขึ้นนะคะ ทั้งโหมดช่วยประหยัดแบตเตอรี่ที่ลดทอนความแรงลงมาหน่อยนะคะ แต่ก็เล่นได้นานขึ้น หรือจะดันเครื่องไปให้สุดเลยค่ะ ด้วย Performance Mode นะคะ ปิดการแจ้งเตือน โทรเข้าข้อความต่างๆนะคะ ปิดหน้าจอแต่เกมก็ยังรันอยู่ หรือจะ record หน้าจอเพื่อเอาไปแชร์ลงโซเชียลก็ยังมีนะคะ และแล้วก็มาถึงข้อสังเกตค่ะ ที่กองบรรณาธิการแบไต๋จะคอยฝากไว้ให้คุณผู้ชมเสมอ ในส่วนของ Vivo V ยี่สิบสาม ห้า จี นะคะ ก็เป็นเรื่องของ ลำโพงค่ะ ซึ่งเป็นลำโพงแบบโมโนนะคะ มีอยู่จุดเดียวตรงนี้ เดี๋ยวนาวจะเปิดเพลงให้ฟังนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นลำโพงแบบโมโนนะคะ เวลาที่เราปิดเสียงจะหายไปเลยค่ะ ซึ่งแตกต่างจากสเตอริโอนะคะ ที่จะมีการแยกเสียง ก็ทำให้เสียงขาดมิติไปบ้างนะคะ เพราะว่าเสียงจะมาเป็นก้อนเดียวเลย ถ้าเกิดได้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอมาก็อาจจะดีกว่าค่ะ และรีวิวที่ดีจะต้องมีรา ลามาลีลา ขึ้นต้นเป็นมาลีซ้อน พอแตกใบอ่อนเป็นมาลีลา เอ๊ะ รีวิวที่ดีนะคะ จะต้องมีราคาค่ะ vivo V สาม ห้า จี นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ใครเป็นสายเซลฟี่เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับกล้องหน้าคู่สุดโหดค่ะ แล้วใครที่เป็นแฟน vivo อยู่แล้วนะคะ อัปเกรดมาเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ คุ้ม